โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับพบกับผมอีกครั้งใน Stormy Knight ครับ เราก็มีกิจกรรมใหม่นะเป็น World Arena Special Open Event นะทำไมต้องทำเสียง <laughs> นะครับ กิจกรรมนี้มีสาม มีสามขั้นนะ ขั้นแรกก็คือชนะนะต้องชนะ สิบ ครั้งนะสิบครั้งเราจะได้ออร่า something นะครับ แล้วก็ อันนี้คือ เป็นขั้นนะครับพันสี่พันห้าจะได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะครับ อ่า ซึ่งข้างล่างคงจะ ยากสำหรับพวกเราเรานะ แล้วก็อันที่สามนี่เหมาะกับพวกเรามากคืออ่าอันแรกคือฉันต้องฆ่ามอนร้อยครั้งนะครับ ฉะนั้นก็เข้าเข้าไปสู้ดูครับ แล้วก็อันนี้ เจอคนต่างเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะได้ another country แล้วต้องเจอคนชาติอื่นนะ ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ แล้วก็ อ่า ใช่ไหม เหมือนจะ ต้องชนะอันนี้ต้องชนะ คนชาติอื่นนะครับ โอเค แล้วก็ สู้กับเพื่อนนะครับ สู้กับเพื่อนสิบครั้งได้ energy ทั้งหมด น่าจะได้ร้อยยี่สิบนะครับอ๋อโอเค ไป อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยครับ ไปตะลุย Live Arena ดีกว่าครับ ดูว่าสามสิบนาทีเราจะได้กี่กี่ดาบนะ เจอคน น่าจะเป็นอเมริกานะ โอ้ กิฟฟอนนะครับเขาเขามีกิฟฟอนนะครับ ก็มีกิฟฟอน มีกิฟฟอนนะครับ กูมีมดกับโจก เขาสลัดนะครับ เขาสลัดอีฟรีดน้ำ โอเค รู้จักดีเคลมไหม นะครับ แล้วก็ มังกรครับ แวมแอสนะครับ แวมแอส ผมเอาเร่งไปอีกตัวครับ เดี๋ยวผมแบนกิฟฟอนเขาครับ โอเค ผมก็ ลบเร่ง รีปานะครับ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะ บางทีก็รู้สึกตัวเองขี้โกงแต่ว่านะ ต้องรีบทำกิจกรรมนะครับ เร่งเลยนะครับ ช้าอยู่ใหญ่ครับ รอใครตัดริบบิ้น เฮ้ย เกือบกดท่าผิด <laughs> กดท่าผิดนี่ฮาเลย ปาเขาให้ครับ หนึ่งสองสาม จัดให้ ให้ครับ ตายหมด ได้ไปอีกสี่ตัวครับ โอเค ลุยกันต่อไปครับ ดูว่า สามสิบสี่สิบ นาทีแล้วเนี่ย จะได้กี่ด่าน ชิงคนจีนนะครับ เจอกับหมาน้อย นิซุสนะครับ นิซุส ผมขอเลือกมดแล้วกัน ผมชอบมดนะครับ ไม่เป็นไร กิบก็ไม่เป็นไร รู้จักดีเคลมไหม <laughs> แบนกิฟครับ เขาจะแบนอะไรผมก็โอเคหมดเลย ไม่ค่อยถนัดนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันดูมันช้า ผมไม่ชอบ <laughs> เราคงจะชินกับ โอเค เร่งสองทีนี่ไปออกไปทั้งทีแน่นอนนะ โอ้ extra turn ด้วยนะครับ มังกรนี่โดนยับเลยครับ จริงๆน่าจะได้ยีเหยียบแล้วมั้ง โอเค น่าจะให้ผมฆ่านะ <laughs> ฆ่าได้ตัวเดียวเองครับ คนญี่ปุ่นนะครับ สลาเฮโย ไม่ใช่นั่นมันเกาหลี ผมเลือกกิบก่อนมาแล้วกันครับ อืม คอมโบวานะ วาลมไม่ให้เล่นวาลมแล้วกันครับ อย่าเพิ่งกดยอมแพ้นะเฟ้ย แปลก ไม่มีสิทธิ์ได้กดยอมแพ้แล้วเฟ้ย มาไปกันต่อครับ ประเทศอะไรอ่ะ น่าจะเวียดนามนะ น่าจะเวียดนาม ผมเลือกกิฟไปก่อนนะครับ เป็นการตัดกิฟเขานะครับ ผมว่ากิฟก็ดีสุดนะครับในตัวเร่ง อืม เขาโจ๊ก ดี เค นะครับ ผมเอาสลัดไป เคี้ยวไฟแล้วกันครับ แบน ดี เค ครับ ความลำบากคือเขาจะวิวไหมนะครับ เขาถ้าเขาวิวก็ลำบากหน่อยครับ โอเค วิวตีไฟครับ แต่ตัวอื่นน่าจะตายหมดนะ ผมจะได้เก็บสามตัวนะ อย่างน้อยๆเขาก่อนเขากดยอมแพ้นะ ป่าบเข้าให้ นะ อย่างน้อยก็ได้สองตัววะ <laughs> รีบไปไหนเนี่ย จีนนะครับ กิฟฟอนนะครับ กิฟฟอนนะครับ กิฟฟอน อ่า ผมน่าจะปล่อยโจเข้าไปครับ ผมว่าบีดไฟมันปัญหาสุดครับ โอเคนะอย่างนี้ ผมก็ตัดเร่ง ยิงลีเนาะ อ่า ลีแล้วก็ป่าครับ ผมกำลังหาไอดีเด็กมาเล่นนะครับ น่าจะไว้ทำเป็นแคสอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะชอบไหมนะ เพื่อนๆคนไหนดู ชิปเป่งแล้วครับงานมา งานเข้าแล้วจ้า <laughs> โอ้โห โดนใบด้วยครับ โดนหมดแล้ว ชิปหายจ้า <laughs> ออกบ้างครับ ดีเคตัดไม่กี่ทีเงิบเลยครับ แพ้ตีไปหนึ่งคนแล้ว เยอรมันหรือเบลเยียมนะครับธงคล้ายๆกัน เออผมมียังมีไอ้นี่อยู่นะ จริงๆผมยังมี บอลน้ำนะครับ แบนที่ตัวที่น่ารำคาญที่สุดนะครับ โอเค อย่างนี้พอได้นะครับ ก็เป็น อ่า จริงๆอย่างนี้ดีกว่านะ ก็จะเป็น damage ตัวเดียวเลย คือโจ๊กนะครับ เร่งไปสาม <laughs> ฮัลโหล รีบไปไหน รีบจริงๆนะครับ เร่งยาวๆ เร่งสามตัว ฮัลโหล กิฟกลับมาเต็มอีกรอบนึง <laughs> วางแล้วต้องวางโจ๊กอยู่แล้วครับ ต้องระเบิดโจ๊ก ผมอยากให้เขาทนอย่างน้อยผมจะได้ เขาก็ได้ เขาก็ได้ค่า ผมก็ได้ค่า นะ เห็นไหม อย่างน้อยผมเก็บเขาสาม เขาได้หนึ่งตัวนะ วินวินนะ น่าจะเป็นอิตาลีหรือฝรั่งเศสวะ โอเค อ่า ทำไมเขาเลือกพัดลมวะ อ่า ตัวที่น่ารำคาญที่สุด ผมว่าฝีน้ำอ่ะ อีกแล้วนะครับ อืม ผมเลือกตัวเร่งเยอะไปนะ จะต้องเลือกเคียวไฟแล้วนะครับรอบหน้า แต่ไลฟ์มันต้องใช้ความคิดเยอะกว่านะครับ อันนี้อาจจะแพ้ด้วยนะ เอ็กตาด้วยครับ โดนยื้อนะอย่างนี้ ไม่น่าเลยโดนเลือกมังกรไปทีเดียวเป๋เลยครับ ถูกไม่ตายด้วยนะ โอเค ตายหนึ่ง โอเคอย่างนี้พอไหวครับ ดูเกตมา ตี damage หนึ่งตัวนะครับ ดาบหักใส่นี่ ทำ stun สิลูก ตึ้งตึ้งตึ้งไม่ตันนะครับ เอ็กนะจ๊ะผมแม่งเอ็กต้าเธอจริงๆด้วย ช่วงอีกทีน่าจะตายเออไม่ตายอุ้มไม่แต่เอ็กต้าเธอนะครับ โอ้โหโหดจะเดิน เกาะแตกก็หายอะไรก็หายครับ ฮิวไม่ฮิวฮิวไม่ฮิว หรือหลุด เขาหลุดหรือผมหลุด เขาหลุดหรือผมหลุด ไม่น่าจะใช่ผมนะ เฮ้ยผมชนะเฉยเลย <laughs> โอเคสิบสี่นาทีผ่านไปอ่ะ อันนี้อเมริกานะน่าจะเป็น อเมริกา ต้องเลือก damage สามตัวนะ ผมแม่งวาน้ำอ้อเอ้ย damage สามตัวผมเลือกมดดีกว่ามดดีกว่านะใน Live Arena พระเจ้าออด้วยนะครับ โอ้โหเฟรดี้คิงน้ำ อือหือ ผมเลือกวาน้ำแล้ว แล้วกัน โอ้ยคิดถูกนะที่ผมทำโฮมุนน้ำมานะ ต่อไป Live Arena โฮมุนน้ำน่าจะได้ใช้เยอะนะ ข้ามีโพล่าเฟย โอเคครับ ขอเบรก turn turn หนึ่งครับ เออสิโอเคนะครับ นี่แหละขี่ลมมันทีเด็ดผมนี่แหละ หลบดาบผมไปครับ Extra turn ด้วย Extra turn สองที ไม่จริงนะ หลบดาบออก ตายซะเถอะ นี่แหละผมไม่เคาน์เตอร์อีก ขี้โกงไปไหน ตายตายไปเลยครับ อย่าให้อยู่ มีเขี้ยนน้ำหัวใจ จะตีขี้หรือตีก่อน โอ้ได้เอ็กต้ารัวๆเลย ยังไม่ตายเฟ้ย ไอ้สัส อีกตัวหนึ่งก็ไม่ให้นะ <laughs> ใจร้ายจริงๆ โอเค สิบเจ็ดนาทีแล้วครับ เราได้ไปแปด แปดดาวนะ เกาหลีครับ คนเกาหลีครับ เป็นรูปขี่ไฟ ด็อกเตอร์ซัมติงนะ ถ้าตัวแรกพี่จะคิดนานขนาดนี้ <laughs> โอเค ผมก็น่าจะเลือกขี่ลมนะครับ แล้วผมก็แบนบอลไปนะครับ อื้อหือจะงานมาหรือเปล่าว่าระหว่างบอลน้ำ <laughs> ระหว่างไอ้แก้วน้ำกับ หมดน้ำผมนะเขามีรีสปีด แต่เมื่อกี้ถ้าไม่แบนบอลก็เสียวๆนะ โอ้เขาได้ก่อนจริงๆครับ ชิปหายของจริงครับ โอเคอย่างน้อยก็ตายไปหนึ่งแล้ววะ โอเคนะครับก็ ไฟตายไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับยังดีที่ไฟเฮ้ย โอ้ เจ็บจุงเบย อย่างน้อยก็ถ้าไม่ตายก็ขอหักดาบก่อนแล้วกัน เสียวเสียว เดี๋ยวไม่ตายเฟ้ย เฮ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วนะครับ น่าจะครบสิบครั้ง quest แรกนะเดี๋ยวไปเก็บของกิจกรรมคนญี่ปุ่นนะครับ อาริงาโตะนะครับ ผีไฟผมไม่รู้ผมจิ้มสองตัวนี้ก่อน อืม ผมแบนใครดี แบนแฟรงค์น้ำแล้วกันครับ เผื่อเขาแบนมันก็เออแบนโจ๊กผมนะ ไม่ว่าเขาจะไวหรือช้ากว่าผมก็น่าจะชนะนะ นั่นไงเขาไวกว่า แต่เขาก็ไม่บัฟแพ้ ไม่บัฟ ให้โอกาสเรานะ <coughs> ขออีกตัวนึงอ่ะอย่าเพิ่งกดยอมอย่าเพิ่งกดยอม เออ กดยอมมาแล้วมั้งเนี่ย เออก็กดยอมแพ้ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยยู ไม่น่าจะเป็นที่เน็ตผมนะ อ้าว connection lost อืมเซ็งเลยครับ มาเรามาดูกันครับ เราเล่นไปเมื่อกี้เกือบเกือบสิบปีนะครับ โอเค ผม collect ก่อน ชื่อ Guardian of Spirit นะครับ <coughs> Guardian of Ward ชิงชิงนะครับ แล้วก็ของผมได้เพชรร้อยเม็ดแล้ว เย่ เงินห้าหมื่นเย่ สกอร์ หนึ่งสองเดี๋ยวผมไปเก็บรวมกับสกอร์หอนะครับ เดี๋ยวต้องไปเล่นกับเพื่อนดู โอเค ผมลองไปใส่ดูนะครับ อยู่ใน ที่เดียวกับที่เปลี่ยนร่าง ขอเช็คร้านแป๊บหนึ่งนะครับ มีอะไรดีๆขายค่าบ้าง ไม่มีเลยนะ ข้ามไป ชิงครับ เราเลือกไงเนี่ย เราเลือกไงเนี่ย เราต้องทำยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะ กดไงอ่ะ มันเป็นธาตุน้ำนะครับ หึ แล้วกดยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลองอ่านก่อนครับ ไม่ทำกันบ้านมาเลยนะครับ อ๋อ เหมือนจะยังไม่ได้ไหม เพราะมันไม่มีไอ้สีม่วงๆให้เราเลือกนะครับ เนี่ยครับ มัน ไม่เห็นมีติ๊กๆให้เราได้เลย นะ ถ้าเมื่อกี้มันได้ก็คือมันจะมีติ๊กๆตัวให้เล่นให้เล่นแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย ทำไมมันไม่ได้วะ ต้องชนะอะไรมาก่อน <laughs> หรือว่าต้องเก็บของกันวะ อ๋อมันอยู่ในนี้ โธ่ เก็บของก่อนนะครับ จึงจึงสกอร์ส้มมากมายนะครับ โอเค เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่าง ก็น่าจะเลือกตัวที่ ไว้บุกหรือกันบ้านดี คือตอนนี้ผมกันบ้านแบบนี้อยู่นะ โอเค ผมจะลองเปลี่ยนเป็นกันบ้านแบบจริงจังนะ โหมดจริงจัง โหมดจริงจัง ไม่เอาดีกว่า เลือกนิกไฟก่อนแล้วกันครับ นิกไฟนะ ผมชอบนิกไฟ มีออร่าเฉยๆ ออร่าเฉยๆ มีออร่าสายไฟต้องให้นิกไฟตัวที่ ตัวถึกนะ ตัวแรก อ่า สวยงามครับ ตัวต่อไปเดดมืดเนาะ เดดมืดผมใช้กันบ้านบ่อย อืม ไม่ดี อ๋อ ไฟนะครับ ดีเคลม อ่า อีกตัวน่าจะต้องให้มังกรนะครับ มังกร นี่มังกรก็สวยดีนะครับ หรือมันเลือกได้ตัวเดียววะ อ๋อ มันต้อง apply นะครับ เสียเงิน ห้าพัน นะครับ อันนี้ผมให้ <coughs> ผมให้มังกรดีกว่า ดูขลังกว่านะครับ ผมว่าเลือกตัวบุกดีกว่านะ เพราะเราใช้เยอะนะครับ โจ๊กก็จะเป็นโจ๊กตัวใกล้มังกรลมนะ ไม่สวย ไม่สวย เอาเถอะ <laughs> โพล่าลมนะ ทำไมเจ๊ดูเป็นแม่มดแม่มดไงไม่รู้วะ เจ๊ดูมีทูบทูบมีควันควันออกมา เอาเถอะ แล้วก็สลัดนะครับ สลัด อยู่ดีๆจากทีมกันเป็นทีมบุกเฉยเลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวอันนี้น่าจะ เดี๋ยวก็น่าจะได้มั้ง ไม่รู้สิ ไม่ได้อ่านอะไรเลยนะ ลุยกันต่อไหมครับ อีก สิบสาม นาทีผมอีก ด้วยความขี้เกียจแล้วนะครับเนี่ย มีความขี้เกียจขี้เกียจแล้ว โอ้ตีไปสิบปีแล้ว พอแล้วนะ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวไว้ผมมาเล่นให้ดูใหม่นะ สวัสดีครับ